ำหนักไปทางซ้ายสบายๆเห็นตัวเคลื่อนไหม
เห็นเจ้าค่ะ
ทิ้งน้ำหนักไปทางขวาสบายๆเห็นตัวเคลื่อนไหม
เห็นค่ะ
ไปทางซ้ายอีก ชัดหรือไม่ชัด
ชัดค่ะ
ไปทางขวาอีกชัดหรือไม่ชัด
ชัดค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าข้างซ้ายไปทางซ้ายเห็นหนักเพิ่มขึ้นชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าข้างขวาไปทางขวาเห็นหนักเพิ่มขึ้นชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะ
ไปทางซ้ายอีก ชัดหรือไม่ชัด
ชัดค่ะ
ไปทางขวาอีกเห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะ
ไปทางซ้ายอีกเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักชัดไหม
ชัดค่ะ
ไปทางขวาอีกชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะ
สังเกตเท้าซ้ายก้าวสบายสบาย ชัดไหม
ชัดค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักชัดเจนไหมใส่ใจเท้าหลังก้าว ชัดไหม
ชัดค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักไหม
เห็นค่ะ
ใส่ใจเท้าหลังก้าว ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนดูให้ชัดเจนนะ เดินไปเรื่อยๆ ก้าวสบายๆเคลื่อนสบายๆนอกเหนือจากการก้าวและการเคลื่อนมีอย่างอื่นด้วยไหม มีหรือไม่มี
มีเจ้าค่ะ
มีอะไร
ตึงหย่อน
มีตึงด้วยมีหย่อนด้วย นอกเหนือจากตึงหย่อนเรามีอย่างอื่นด้วยไหม
แข็งเย็น
มีแข็งด้วยมีเย็นด้วย นอกเหนือจากแข็งเย็นนะมีอย่างอื่นอีกไหม มีหรือไม่มี นอกเหนือจากการก้าวการเคลื่อนเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงแล้วมีอย่างอื่นอีกบ้างไหม
สบายไม่สบาย
สบายไม่สบาย นอกเหนือจากสบายไม่สบายยังมีอย่างอื่นอีกบ้างไหม มีหรือไม่มี ไม่มี แวบไปแวบมาไม่มีเลยอ่ะ
มีค่ะ
มีไหม
มีค่ะ
มันมองไม่เห็นน่ะ แวบ เดินเดินไปแวบมีไหม
มีค่ะ
นั่นแหละตัวนั้นจับให้ชัดเจนเลย จับตัวแวบให้ชัด ตั้งใจจับเลยเราเดินเดี๋ยวมันต้องมาแน่นอน คอยเฝ้ามองมันเลยเดี๋ยวมันมาแน่นอน ตัวแวบไปแวบมาแวบไปแวบมาตัวนั้นเนี่ย ตั้งใจมองเราจะเห็นมัน เห็นมันแวบไปแวบมาจริงๆบางทีเราเห็นมันแล้ว เห็นไหมมันแวบเราเห็นมันไหม แวบอยู่หรือแวบไป
ไปค่ะ
แวบแล้วไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
ดูมันแวบแล้วไปแวบแล้วไปแวบแล้วไป แวบแล้วไปเลยแวบแล้วไปเลย เข้าใจไหมเข้าใจไหม
ใช่ค่ะ
ดูตรงนี้นะเพิ่มนะเอาละนั่งได้เอาเก้าอี้มาคนที่นั่งพื้นไม่ได้ก็ยก